ผมอยากเปิดไอ้นี้ฟังช่วง แป๊บหนึ่งแล้วกันได้ไหม
I'm going to say something and it
How should they educate their kids and their society?
เผื่อพ่อแม่ในนี้นะอยากจะเลี้ยงเด็กนะฮะแล้วก็บอกว่าคุณควรจะสอนเด็กอย่างไรในยุคแบบเนี้ยทุกวันเนี้ยยุคแบบประมาณเนี้ยที่มีโลกความวุ่นวาย AI เข้ามานะครับเดี๋ยวลองดูนะ CEO ของ NVIDIA แกสอนว่ายังไง
Excellent question.
เป็นคำถามที่ดี
I'm going to say something and it's going to sound completely opposite.
ผมกำลังจะบอกอะไรบางอย่างพวกคุณนะแต่มันจะเป็นอะไรที่มัน opposite เลยคือมันตรงข้ามกับที่พวกคุณเคยพูดกันเลยนะ
Of what people feel. You probably recall over the course of the last 10 years, 15 years, almost everybody
คุณอาจจะจำได้นะในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมานะ
who sits on a stage like this would tell you
คนที่ขึ้นมาบนเวทีเนี่ยถ้าคุณย้อนไป 10-15 ปีที่แล้วเนี่ยคนที่ขึ้นมาบนเวทีแล้วพูดกับคุณนะ
It is vital that your children learn computer science.
จะบอกอย่างนี้ทุกคนเลยนะบอกว่ามันสำคัญมากที่ทุกคนจะต้อง learn computer science จะต้องมาเป็นคอมพิวเตอร์แล้วจะต้อง programming เป็นอะไรก็ว่าไป
Everybody should learn how to program.
Everybody should learn how to program นะครับแล้วก็ถ้าคุณย้อนกลับไปสัก 10-15 ปีแล้วเนี่ยคนที่ขึ้นมาบน stage พูดเรื่องนี้ก็จะพูดแต่ว่าคุณต้องไปเรียน programming คุณต้องไปเรียนคอมพิวเตอร์
And in fact, it's almost exactly the opposite.
แต่จริงๆแล้วนะมันตรงกันข้ามเลย It's exactly almost the opposite จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันตรงข้ามเลยไม่ต้องเรียน
It is our job to create computing technology such that nobody has to program.
มันเป็นงานของเรางานของเราคือ NVIDIA It is our job นะมันเป็นงานของเรานะที่จะ create technology บางอย่างออกมาเพื่อให้ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วไม่ต้องเรียนแล้วโปรแกรมเมอร์เนี่ย
And that the programming language is human.
Programming language ที่ดีที่สุดก็คือ human ภาษามนุษย์เนี่ยแหละ
Everybody in the world is now a programmer. This is the miracle.
ทุกๆคนก็จะเป็นโปรแกรมเมอร์ได้จากการใช้ภาษามนุษย์
This is the miracle of artificial intelligence.
ธรรมดา
For the very first time, we have closed the gap, the technology divide.
เพื่อนๆคิดยังไงกับความเห็นนี้นะฮะส่วนตัวผมว่ามันต้องแบ่งออกเป็นหลายเฟสนะฮะมันอาจจะถึงจุดนั้นน่ะในวันหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้มันถึงจุดนั้นแล้วหรือยังนะฮะเราเดินออกไปปั๊บเราสามารถใช้ภาษามนุษย์แล้วโปรแกรมได้แล้วหรือยังคำตอบคือยังนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยแน่นอนแหละคุณหวังพูดเนี่ยมันก็ไม่ผิดเพราะว่าเขามองไปอีก10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้าถ้า NVIDIA ทำสำเร็จมันก็จะไม่ต้องมามีโปรแกรมเมอร์อะไรแบบนี้อีกนะแต่ณตอนนี้เนี่ยยังต้องใช้อยู่นะเนี่ยต้องใช้อยู่ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันไม่มีโปรแกรมเมอร์ตอนนี้ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องทำอีกหลายๆภาคส่วนนะแล้วก็บริษัทเขาเองก็ต้องใช้โปรแกรมเมอร์การจะทำให้งานนี้สำเร็จเขาก็ต้องใช้โปรแกรมเมอร์จำนวนมากนะแต่เขาพูดถึง kids นะพูดถึงเด็กๆปัจจุบันเนี่ยถ้าจะสอนให้เขาต้องทำอะไรในเพราะ kids มันคืออนาคตข้างหน้านะอีก10ปี20ปีเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้แล้วนะจ๊ะไม่ใช่การไปบังคับให้เขาต้องไปเรียน computer science นะอันนี้คือความคิดเห็นของทางคุณหวังนะฮะ